เฮ้ยสวัสดีครับว่าเกือบมีเรื่องกันที่ Perfectcar กับโปรดิวเซอร์ของเรานั่นเองครับ แต่ไม่เป็นไรครับ เรามีสิ่งดีๆ มาเอาใจลูกค้ากันใหม่ๆ เยอะหลายๆคันครับผม ก็ต้องเรียกว่าคันนี้เป็นรถเข้ามาสักพักหนึ่ง แต่ว่ามันไปหลบอยู่ในหลืบอยู่ในรูเราเลยลืมกัน เพราะว่ารถของเราที่ Perfectcar เนี่ย <coughs> ที่ลาซาน 87 แขวงบางนาเขตบางนากรุงเทพเนี่ยเรามีอยู่ 250 กว่าคันเลยครับ ตัดเข้าเนื้อเลย น้ำไม่เอาเอาเนื้อเนื้อเลยแล้วกันครับผม คันนี้นะเป็นรถ Toyota Yaris ตัว ATIV ครับลาย ATIV นี่ก็จะเป็นรถทรงซีดานรถ 4 ประตู คันนี้เป็นปี 2018 ตอนเปิดตัวเนี่ยก็จะมีตัวเริ่มต้นเกรดรุ่นตัวแรกเลยจะเป็นตัว J Eco ให้นะ ตัวนี้มีกระจกไฟฟ้าแค่คู่หน้า ถัดขึ้นมาเป็นตัว J ครับ ผมเรียกว่าเป็นตัวเริ่มต้น แล้วก็มาเป็นตัว E ตัวนี้เรียกว่าเป็นสเปคกลาง แล้วก็มีตัว S เป็นตัวรองท็อปและตัว S Plus เป็นตัวท็อปครับผม ก็ต้องบอกเลยว่าเอาจริงๆ ใช้งานสเปคชีวิตประจำวันอย่างนี้แค่นี้พอแล้วครับผม เพราะว่าสเปคที่เพิ่มมาถ้าเกิดเกรดรุ่นสูงไปนะ ก็ปุ่มกด Push Start ไฟหน้า Daytime Running Light ไฟตัดหมอกแค่นั้น เอ้ย ไฟตัดหมอกไม่ใช่ ไฟตัดหมอกจะมีในตัวท็อปสุด แล้วใส่เรียกว่าเป็นชุดแต่งรอบคันมาให้ แต่คันนี้ครับ เป็นตัวที่ขายดีที่สุดเลยครับผม เพราะบอกเลยว่าออปชันที่ได้กับตัวเงินที่เสียเนี่ยค่อนข้างคุ้มค่านะ คุ้มมากกัน คันนี้เห็นอยู่บนท้องถนนเยอะอยู่แล้วครับ ก็ต้องบอกนะคำเดิมครับ Toyota เป็นรถที่ใช้และรวยครับ เพราะว่าไม่จุกจิก maintenance ง่าย ศูนย์มีเยอะครับ ก็บอกเลยนะใช้งานดีหมดทุกอย่างประสิทธิภาพแทบไม่ต่างจากเครื่อง1,500เลย ทั้งที่เป็นเครื่อง 4 สูบ 1,200 ซีซีนะครับ แต่ลองขับแล้วอัตราการเร่งไม่ค่อยต่างจากเครื่อง 1,500 ถ้าเทียบกันกับใน Eco Car ในเพื่อนๆเขาถือว่าการขับขี่ค่อนข้างดีเครื่องค่อนข้างแน่นกว่านะ เพราะว่ามีลูกสูบถึง 4 ตัวครับ เพราะทุกวันนี้ Eco Car หลาย ๆ ตัวจะลดกำลังลูกสูบลงแล้วเพื่อลดในเรื่องของน้ำหนักตัวรถ และก็การกินน้ำมันนะครับ แต่บอกเลยครับมี 4 ย่อมดีกว่า 3 แน่นอนครับผม ล้อแม็กนะครับ ล้อแม็กเป็นล้ออัลลอยขอบ 15 นะครับผม เดี๋ยวขอทะแยงมุม 45 องศาให้ดูหน่อย มีไฟหน้าเป็นโคมฮาโลเจนมาให้ รถเป็นสีขาวครับ มีคิ้วกันชนด้านหน้าเป็นสีดำด้าน นี่ถึงแม้จะเป็นตัวกลางนะครับผมเราก็ยังมีไฟเลี้ยวตรงกระจกมองข้างมาให้ด้วย ไว้ช่วยลดการเกิดอุบัติเหตุเมื่อขณะขับขี่นะครับ ฟิล์มดูจากสายตาเป็นฟิล์ม 60 ทั้งคันนะครับคุณพี่ รถคันนี้บอกเลยไม่มีคำว่าเก่าครับ สภาพโอเคกว่ารถ test อีกนะ สภาพโอเคกว่ารถ test หลาย ๆ คันที่ผมเคยไปขับ เคยไปสัมผัสมานะครับ เบาะเป็นเบาะสักหลากสีดำนะครับ ตกแต่งด้วยลายคาดกลางมาให้นะ ภายในเป็นโทนสีดำหมดแล้ว จะเน้นในเรื่องของอารมณ์ความเป็นสปอร์ตให้นะครับผม โอเค อันนี้เป็นกิ่งตอนท้ายครับ ไม่ต้องดูอะไรมาก รู้แค่หัวน็อตพอเจม รถไม่โดน รถไม่นี่มาสบายใจพอได้ เดี๋ยวเปิดท้ายก่อน จุดขายของมันอยู่ อะไรนะ จะบ้าเหรอ Ten Fight Ten ไหมเปิดกันสักหน่อยไหม ครับ ด้านท้ายพี่ ได้หลายลิตรเลยก็ดูแล้วน่าจะได้ประมาณ 450 ถึง 490 ลิตรได้นะ ขนาดความจุของห้องโดยสารทางด้านท้ายครับ น็อตดูน็อตเลย ไม่ให้ดูน็อตฝ่ายทะเบียนอะ
โอ้ดูทำไมล่ะนั้นน่ะ
ไม่ใช่ ดูหัวน็อตดูหมุดดูทุกอย่างครับ ดูการไล่สีรถไม่มีโดนไม่มีทำสีมานะครับคันนี้เป็นรถสีเดิมโรงงานครับ ยางตรงนี้นิ่มๆ ไม่มีการทำสีมาอย่างแน่นอนแม้แต่ใดๆครับ เซ็นเซอร์ด้านท้ายครับ เป็นเซ็นเซอร์แบบฝังเหมือนในตัว Toyota Camry ในตัวปัจจุบันนี้เลยครับ เป็นแบบฝังไม่ใช่เป็นแบบเก่า แบบเก่าเขาเรียกว่าตาตุ่มหมานะ ใหญ่ๆ อย่างนั้นไม่ได้เป็นอย่างนั้น คันนี้เป็นแบบฝังมาเหมือนใน Lexus เหมือนใน Toyota Camry เหมือนอยู่ใน CHR อย่างนั้นเลยครับ คันนี้ขออนุญาตให้ดู dimension ทางด้านขวาของตัวรถ เอ้ยเอาจริงๆ รถคันนี้เหมาะหมดนะสำหรับเป็นรถคันที่ 2 รถจ่ายตลาดก็ดีนะ หรือว่าจะเป็นรถคันแรกสำหรับเป็นน้องๆ หนูๆนักศึกษา ผมว่ามันโอเคเลยแหละ เพราะว่ามันประหยัดน้ำมันค่อนข้างมากครับผมป่ะเดี๋ยวเราไปดูภายในกันดีกว่า ก็ตอนนี้ผมอยู่ในตัวรถเรียบร้อยแล้วนะครับผมก็ต้องบอกเลยว่าเป็นบรรยากาศที่คุ้นเคยกับพี่กับรถคันนี้ก็มีโอกาสได้ใช้งานกันอยู่ค่อนข้างบ่อยนะในชีวิตประจำวัน กระจกข้างเป็นปรับไฟฟ้าพับไฟฟ้าได้นะครับผมกระจกบานหน้าฝั่งขวาเป็นแบบออโต้ให้นะครับ multifunction มีให้ครับ รับสายวางสายบลูทูรับสายวางสายได้นะ แสดงว่านั่นหมายความว่าตัว front ตัวนี้สามารถเป็นบลูทูธได้อย่างแน่นอน ปุ่มเพิ่มเสียงลดเสียงจะอยู่ทาง multifunction ด้านซ้ายของตัวพวงมาลัยครับ เอาจริงผมชอบคอนโซลกลางมันมากนะ คอนโซลกลางมันให้อารมณ์แบบ เอ้ยมันดูหรูๆดีอะตอนกลางคืนนะบอกเลยตอนกลางคืนมันดูเป็นรถที่ค่อนข้าง high นะ ดูไม่ได้เป็นอีโคคาร์แม้แต่อย่างใดเลยนะ เอาจริงๆ ผมค่อนข้างเรียกว่าค่อนข้างชอบมากๆเลยสำหรับกับตัวคอนโซลตรงกลางกับสีไฟของตัววิทยุ หรือว่าเนี่ยตัวปรับเครื่องปรับอากาศของเขาเนี่ยจะเป็นสีดำแบบ piano black มา แล้วก็เนี่ยเห็นไหมไฟเรียกว่าไฟออกคล้ายๆซีนอนผสมสีฟ้าๆนิดนึง ให้อารมณ์ในเรื่องของดูแพงอ่ะ มันดูแพงดู high ครับผมเรามาถึงโหมดเกียร์ครับ เป็นระบบเกียร์แบบขั้นบันไดครับผมตาม step ของพี่โตเขาเลยนะ ขับทั่วไปก็ดีอยากเล่นเป็นสปอร์ตก็ตบมาครั้งหนึ่งก็เป็น S ครับผมอยากขึ้นเขาก็ลงไป B อย่างนี้ บอกเลยครับสำหรับจอมซนอย่างผมเคยลองกันมาหมดแล้ว บนทางด่วนลองเล่นลองวิ่งกันมาหมดแล้วพี่ รถคันนี้สมรรถนะดีครับ เบรกดีช่วงล่างดีครับ มีระบบABS กันล้อล็อกล้อตาย EBD กระจายแรงเบรกหน้าไม่ทิ่มหลังไม่โด่ง และ BA Brake Assist ครับ เวลาเมื่อคุณกระแทกเบรกกระทันหันในทันทีเนี่ยนะระบบเบรกเนี่ยมันจะมีเซ็นเซอร์ มันจะสั่งให้ตัวปั๊มเบรกเนี่ยจ่ายน้ำมัน เพิ่มขึ้นอีก 15% นั่นหมายความว่าเมื่อคุณกระแทกเบรกแบบกระทันหันระยะเบรกของคุณจะสั้นลงครับเพราะมีการสั่งจ่ายน้ำมันเบรกเพิ่มขึ้นให้อีก 15% และระบบช่วยออกตัวบนทางลาดชันรถคันนี้มีมาให้ครับ ยกเท้าออกจากเบรกจากคันเร่งต่อให้คุณติดอยู่คอสะพานรถก็จะเบรกให้คุณเองเหมือนมีผีมากดคันเร่งให้เลยอยู่ประมาณ2วิครับผม เบรกเบอร์มีชาร์จไฟ 12 โวลต์มีที่วางแขนมี บอกเลยรถอย่างนี้เลขไมล์ 40,000 อย่างนี้เหมือนลูกค้าผมอะตอนนั้นลูกค้าผมไม่รู้จักรถมือสองเขาก็ไปซื้อเนี่ยเอทีฟตัว E มือหนึ่ง เนี่ยซื้อไปจ่ายตลาด ตอนนั้นที่มีรถคันใหญ่อยู่แล้วนะเชื่อไหมเจมส์พอใช้เอทีฟไม่จับคันใหญ่บอกปาร์คขาย X-Trail ให้พี่หน่อย บอกทำไมอะพี่ไม่เอาแล้วพี่ขับแต่คันเล็กประหยัดน้ำมันไม่รู้ว่าใช้คันใหญ่ไปทำไมคันใหญ่เครื่อง 2,500 ขับ4อะ เอามาซื้อคันเล็กไปจ่ายตลาดหลังๆเอาคันใหญ่ไปกับเอาคันเล็กไปกับสัตหีบแล้วคันเก่าคันใหญ่เน่า <laughs> เป็นหมาหัวเน่าไปแล้ว เอาจริงๆพี่รถคันแรกรถคันที่2รถจ่ายตลาดคันนี้เป็นได้หมดทุกอย่างครับผมเรียกว่าเป็นทุกอย่างให้เธอกันได้เลยเดี๋ยวขออนุญาตพาไปชมตัวห้องเครื่องกันหน่อยดีกว่า โอเคครับผมอยู่ด้านหน้าห้องเครื่องเรียบร้อยแล้วตากล้องคุณอยากดูตรงไหนดูไปเลยนะ บ้าเหรอให้ดูรถไม่ให้ดูผม ครับผมก็ต้องบอกเลยว่าด้านหน้าห้องเครื่องของตัวรถ ส่วนมากใครดูคลิปผมก็จะบอกทุกคันนะว่ารถที่ Perfectcar 100 เต็ม 100 จริงๆพี่แล้วคะแนนผมไม่ได้คะแนนมั่วนะถามว่าดูร้อยเต็มร้อยยังไงครับอย่างแรกเลยก็ เห็นไหมสติ๊กเกอร์ตามอกอยู่ บริเวณโครงสร้างหลักทุกคันของ Perfectcar เนี่ยครับจะไม่มีโดนชนหนักถึงโครงสร้างหลักพลิกคว่ำจมน้ำน้ำท่วมกอไม้รถที่ Perfectcar ทุกคันจะไม่มีครับถ้าคุณบอกว่ามีวันรับรถผมมีสคบให้ถ้าคุณบอกว่าเจอคุณเอารถมาคืนผมซื้อรถคืนให้เต็มราคาอย่างแน่นอนครับ ตัวน็อตโครงสร้างหลักทุกอย่างอยู่ครบหมดทุกอย่างอยู่เหมือนเดิมยังไงอย่างนั้นเลยนะครับผมห้องเครื่องไม่มีเยิ้มไม่มีเยิ้มเรียกว่า แห้งๆอ่ะห้องเครื่องแห้งๆเดิมๆสนิททุกอย่างไม่มีการแกะน็อตนะทุกอย่างหัวคมหมดอยู่เลยทุกอย่างไม่มีการแกะหมดเลยครับผมก็เรียกว่าสภาพ100เต็ม100ครับเพราะมันเป็นรถปี 2018 เองรถ2ปี warranty ของ Toyota Motor ยังเหลืออยู่ด้วยนะเขารับประกันให้ตอนออกจากโรงงานเนี่ย3 ปีแสนโลนะครับผมบ่ะเดี๋ยวสรุปราคากันหน่อยแล้วกัน โอเคครับขออนุญาตสรุปราคาน้องยาคันนี้หน่อยแล้วกัน ก็น้องยาไงผิดตรงไหนล่ะ Yaris ATIV หรือว่า EA ก็ได้เรียก EA ก็ได้คันนี้นะครับราคาป้ายแดงขายอยู่ที่ 568,000 บาทนะครับผม 568,000 บาทราคาของเรานะครับรถใช้งานมาแค่2ปีเป็นรถปี 2018 เลขไมล์อยู่ที่ 40,000 โลเท่านั้นครับคุณพี่ 40,000 โลคุณสามารถซื้อรถคันนี้ได้ในราคา 397,000 บาทครับ ฟังไม่ผิดพี่ รถ 2 ปี ใช้งาน 40,000 ราคาหายไป 200,000 แล้ว และยังไม่เป็นราคาสุดท้ายนะ ราคาสุดท้ายจะเกิดขึ้นก็ต่อเมื่อคุณวางเงินจองเท่าไหร่ ผมลดเพิ่มให้อีก 1 เท่าตัวสูงสุดอยู่ที่ 20,000 บาทครับคุณพี่ วางเท่าไหร่ผมลดให้เท่านั้น สูงสุดอยู่ที่ 20,000 บาทครับ นั่นหมายความว่าคุณจะซื้อรถคันนี้ราคาถูกสุดได้ที่ 377,000 บาท พร้อมเรทดอกเบี้ยพิเศษเริ่มต้นอยู่ที่ 2.79 นะครับ ไม่ต้องเลือกอย่างใดอย่างหนึ่ง ผมให้ทั้งคู่ไปเลยนะครับผม และที่สำคัญครับ warranty Toyota Motor Thailand เหลือ warranty Perfect Car เรามีให้ครับ เรารับประกันเครื่องยนต์เกียร์กล่องสมองกล รับประกันให้มี book service ลายเซ็น sales manager ลายเซ็นเซลล์อย่างผมลายเซ็นลูกค้าตรวจเรียกว่าวันรับรถเป็นวัน happy ของคุณแน่นอน คุณตรวจรถได้ทุกเม็ดเลยนะครับผม และที่สำคัญครับ ของแถมทุกอย่างไม่มีตัดออกครับ ไม่ว่าจะเป็นบริการช่วยเหลือฉุกเฉิน 24 ชั่วโมง ที่มีให้ทั่วประเทศ ขัดเคลือบสี เป็นถ่ายน้ำมันเครื่องพร้อมไส้กรองครับ บอกเลยว่าทุกอย่างครบครบจบ full option และที่สำคัญ บอสเราให้กันมาโดยตลอด แต่หลายคนไม่ได้พูดถึงนั่นคือค่าจัดค่าโอนและค่าดำเนินการของ Perfect Car ลาซาน 87 ไม่มีเก็บใดๆทั้งสิ้นเลยครับพี่ไม่มีคือไม่มี ไม่ได้เอาไปบวกในยอดจัด ไม่มีเอาไปแฝงที่อื่นครับ เราฟรีกันให้ด้วยใจเลยครับ เพราะฉะนั้นเท่ากับว่าคุณซื้อรถทุกคันคุณได้ส่วนลดตุนกระเป๋าไปได้อย่างน้อย 5,000 ถึง 10,000อยู่แล้วแหละ ใครสนใจนะครับ เบอร์โทรด้านล่างนี้ครับ โทรติดต่อมาได้เลยครับผมหรือว่าใครอยากสะดวก add ไลน์นะ add ไลน์ก็ได้ขึ้นไลน์ก็ได้ หรือว่าจะสแกน QR code หน้ารูปผมเดี๋ยวให้น้องๆใส่รูปไว้ให้ แต่ที่สำคัญครับ กด sub กันหน่อยครับ กดกระดิ่งกันหน่อยครับ ทุกวันนี้เรียกว่าคลิปลงกันทุกวัน มีคนมาดูทุกวัน เนี่ย อย่างไอรถคันนี้มันเหลือคันเดียวครับผม ใครไม่กด sub มาช้าก็จะเหมือนคัน Trailblazer ที่คนกับแคมรี่414ที่มันถามว่ารถอยู่หรือเปล่าออกไปแล้ว โอ้ยเสียดายพี่เห็นช้า ก็นั่นแหละพี่ ถ้าแก้ปัญหาง่ายๆ 1 กด sub 2 โทรมาก่อน มาดูรถชอบว่ากันต่อไม่ชอบไม่เป็นไร อย่างน้อยพี่จะได้ไม่เสียโอกาส จะได้เดี๋ยวเหมือนแบบ รถไปแล้วอ่ะมันทำอะไรไม่ได้แล้วจริงๆพี่ ก็ตามนั้นครับ ยังไงฝากไว้ด้วยนะครับผมกับ Perfect Car Channel ของเรา เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ